ห้ามพลาดนะไส้กรอกต่อแนะนำไส้กรอกครีมก็ได้อยู่เฮ้ยแต่ไปหาน้ำกินกันดีกว่าหิวน้ำน้ำที่นี่ต้องอร่อยที่สุดอะสไปเนี่ยสไปยี่ห้าน้ำเปล่ายี่สิบดูตาตาคิงคองอ่ะสนับสนุนเป็นพวกอย่างนี้แทนแล้วกัน ลงมาดูโชว์เมื่อกี้ก็ไม่ไม่มีอะไรเนาะมีโชว์งูใช่ไหมแล้วก็โชว์บอกว่างูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาแนะนำแล้วก็โชว์ลูกลิงตัวน้อยเมื่อกี้เนี้ยก็มีโชว์ครึ่งชั่วโมงเนาะใช่ป่ะ สี่โมงถึงสี่โมงครึ่งเออประมาณนั้นอ่ะจะกินน้ำก่อน โอ้ยเอาขวดเก็บไว้ด้วยนะเป็นที่ระลึกนะ โอ้ย สุดยอดไปเลย อร่อย ชอบซ่ามากเวลาคอแห้งเนอะ เหมือนเราเดินชมสัตว์เนี่ยเรามากับท่านนายพรานไงเนี่ยเห็นท่านหรือเปล่าเนี่ยละพินเนี่ยมากับละพิน ละพินก็พาเราไปดูสัตว์
อย่า
เรายังเดินดูไม่ทั่วเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเราพาดูอีกทีแล้วกันก็ชั้นล่างก็เป็นพวกพวกงูพวกเต่าพวกปลาอะไรเงี้ย แต่โตเกียวแป้งอร่อยเนาะ
เอาไม่ได้แล้วเห็นไหม
ไส้กรอกอะแจ๋วมีมีลูกมีลูกชิ้นด้วยนะตรงนั้นอะ
เห็นไหมใครจะออกมา ใครจะเอาไป
น่าสนใจอยู่ ตรงนี้เป็นเหมือนที่นั่งกินข้าวนะที่เรานั่งอยู่กัน
หยุดออก
แล้วมีที่ระบายสีนี่เราอยู่นั่งอยู่ตรงหน้าเต่าซูคาต้าเห็นไหมเต่าซูคาต้าอะ อโมเห็นเต่าเปล่า เต่าซูคาต้า ซูคาต้า ตรงนี้เป็นตู้ปลา อ่ะมีกินเป๊ปซี่ป่ะเอ้ยไม่ใช่สไปซ์อร่อยอ่ะ ชื่นใจ อ่ากินหมดเลย อ่าชื่นใจ เฮ้ยตึงน้ำดื่มคุยรัน <laughs> สาวเพื่อนสาวเพื่อนเพื่อนเปิดโรงงานน้ำดื่มอยู่น้ำดื่มพาต้าครับ เอามีหลอดเพิ่งเห็น
เก็บขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวขอนั่งรวมวิดีโอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาเดินดูอีกทีหนึ่งก่อนเรากลับกลับนะ มาเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินดูไปด้วยกันจะกลับบ้านแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นปลาแบบนี้เห็นไหม แล้วเขาก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ได้ด้วย อันนี้เนี่ยเป็นปลาเขาเรียกว่าปลามังปลามังกรป่ะเหมือนปลาช่อนอเมซอนเห็นป่ะโหสวยนะ ที่นี่ปิดหกโมงนะเพื่อนๆจริงๆเราไปเดินดูแล้วมารอบนึงระหว่างรวมวิดีโออยู่เดี๋ยวเราจะสรุปแบบ ไปแบบเร็วๆอันนี้ก็จะเป็นพวกตู้ปลาเนาะ เห็นไหมเสียงเพลงอาจจะดังไปหน่อยอันนี้ก็จะเป็นปลาพวกปลานกแก้วปลาอะไรอย่างงี้ป่ะปลาไหล โอ้ ร้อยยี่สิบคุ้มมากนะเพื่อนนะนี่มาดู อยากจะให้ดูความแบบชัดเจนสี่สี่ สี่เค แต่ว่าคงทำไม่ได้เพื่อนเพราะว่า <laughs> ที่เต็มตลอดเวลา นะนี่ก็เป็นปลาปลาเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันที่ที่มีโซนนะนะว่ามีอะไรบ้าง มามีกับละโมเขาไปเดินมาแล้วเมื่อกี้ที่เต็ม ตรงตรงนี้ก็เป็นเหมือนตรงนี้เป็นห้องน้ำไงตรงห้องน้ำชายเมื่อกี้ต่อเข้ามาแล้วสะอาดอยู่